นอนไม่หลับกินยานอนหลับเลยดีไหม ภาวะนอนไม่หลับนะคะ มีอยู่สองระยะค่ะ ก็คือระยะเฉียบพลัน โดยที่จะมีอาการนอนไม่หลับ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์ติดต่อกันไม่เกิน สาม เดือนนะคะ และระยะเรื้อรังนะคะ ก็คือจะมีอาการนอนไม่หลับมากกว่า สาม ครั้งต่อสัปดาห์ติดต่อกันเป็นระยะเวลา สาม เดือนค่ะ ซึ่งถ้าเริ่มมีระยะเฉียบพลันแล้วควรที่จะหาสาเหตุและก็แก้ไขค่ะ แนะนำว่าไม่ควรเริ่มจากยานอนหลับ เพราะว่าถ้าเริ่มจากยานอนหลับเลยก็จะทำให้เกิดภาวะติดยาได้ โดยมากก็จะเกิดขึ้นเมื่อเราทานยานอนหลับติดต่อกันมากกว่า หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ ก็จะทำให้เราไม่สามารถนอนเองได้ค่ะ ลองเช็คตัวเองดูนะคะ ว่ามีความเครียดความวิตกกังวล หรือว่ามีสิ่งที่รบกวนการนอนไหมนะคะ เช่นพวกแสงสีเสียงต่างๆนะคะ ที่จะมารบกวนทำให้เรานอนไม่หลับค่ะ และการเล่นมือถือก่อนนอน แสงสีฟ้าจะไปกระตุ้นทำให้เมลาโทนินเราไม่ทำงานนะคะ ดังนั้นก็จะมีภาวะนอนหลับได้ยากค่ะ ถ้านอนไม่หลับและรบกวนชีวิตประจำวันแนะนำพบแพทย์ค่ะ คอนเทนต์ต่อไปอยากให้ทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร อย่าลืมคอมเมนต์ไว้แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยค่ะ